สบายดี FC ทุกคนทุกหม่องทุกบ่อนเนาะ มาพบกับพวกเฮาสองคนอีกแล้ว มื้อนี้เฮาสิพาพี่น้อง ไปงานดอง หมู่เฮาบ่ได้พ้อกัน 6-7 ปีเนาะ กำลังสิมาเห็นกันนี่แหละพี่น้องเอ้ย เอ้า พากันหลงทางขึ้นเด้อบัดนี้
หมู่เฮาก็พากันนำหน้าเนาะ สองผัวเมีย พากันหลงทางขึ้นพี่น้องเอ้ย ก็บ่ได้มาดนแล้วเนาะ ก็บ่ติพี่น้อง ข้อยก็บ่จื่อปานใดเนาะ พวกข้อยก็บ่จื่อเนาะ โค้งไปโค้งมา ทางก็สิประมาณนี้แหละพี่แหละ
พอดีได้โอกาสมาพ้อกันพี่น้องเอ้ย บ่ได้พ้อกัน 6-7 ปีแขนๆ
บ่ว่าสิไปลอดตารางเฮือน
มาเบิ่งว่าสิเป็น
เอ้า มาพอดีมาตำเฮือนหลังนี้ บ่ว่าสิลอดนี่นะ
เป็นอะไร เจ็บบ่ <laughs> เจ็บบ่ ขออนุญาตหัวขวัญ
กูเกือบลูกหมู่บ่ทันเด้ กูบ่ได้เห็นนั่นน่ะ
จุเพิ่นเป็นผู้ขับรถอยู่ทางหน้ายังบ่เห็น
เอ้า นี่เบิ่งท่อ อย่ามันตำท่อ เหยียบท่อก็จะแตก
ใครจะใส่กันน็อกแล้ว
มาฮอดแล้วโทรศัพท์ก็เจ้าลงไปใส่
เกือบแตกเนาะ
เกิดเหตุบ่คาดคิดพี่น้องเอ้ย บ่าวพมมาขับรถอยู่ดีๆ ผัดพาข้อยมาลอดตารางเนาะ ลอดตารางแล้วผัดยังบ่พอ บ่เห็นไม้เขาเจ้าก่ายไว้พี่น้องเอ้ย ขี่รถชนเอาหัวเพิ่นบ่หวิดเนาะ เกือบแม่นพาข้อยล้ม ยังโชคดีแต่ยังมีหมวกกันน็อกพี่น้องเอ้ย เพิ่นถือซะเนาะ เพิ่นถือกันน็อกเพิ่นน่ะ ข้อยผัดบ่ได้ถือ โดดลงแต่รถไวปานหยังบ่ขี้คร้าน โอ้ย จั่งแม่นสาดพี่น้องเอ้ย มาดองหมู่ก็มาสร้างตำนานเนาะ พากันลอดตารางเฮือนก็จั่ง งานนี้พากันงมเท้ามาพี่น้องเอ้ย มาแบบล้มลุกคลุกคลานเนาะ มาสร้างตำนานอยู่ในงานดอง โอ้ย ผัวข้อยก็ได้ ตอนนี้พวกเฮามาฮอดงานแล้วพี่น้องเอ้ย ไปพี่น้อง เข้าไปในงานนำกัน เฮาก็สิล่วงเข้าไปหาหมู่ก่อนเนาะ เข้าไปหาหมู่แล้วเฮาก็จั่งสิเข้าไปผูกแขน แล้วจึงหาบ่อนนั่งบ่อนเซาเฮาก็ได้ บรรยากาศภายในงานก็สิประมาณนี้ล่ะพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็บ่ได้จัดงานใหญ่โตขนาดนั้นเนาะ จัดแบบธรรมดาแบบเรียบง่าย ไปพี่น้อง ขึ้นไปผูกแขนให้เจ้าสาว ในขณะที่เจ้าสาวยังสมมัดสมมาอยู่ เฮาก็สิไปนั่งถ่าอยู่โต๊ะพู้นแหละพี่น้องเอ้ย เขาเชิญเข้าโต๊ะแล้วก็ต้องได้ไปเนาะ ถ่าเจ้าสาวมาแป๊บหนึ่งพี่น้อง เดี๋ยวจั่งเบิ่งหน้าเจ้าสาวนำกันเนาะ ตอนนี้พวกเฮาก็เข้ามานั่งในโต๊ะแล้ว เกียมกินข้าว มาเด้อพี่น้อง มากินข้าวนำกัน
มืดมืดวันเลยมึงอะ
กูก็มืดคือกัน แจ้งมันก็บ่แจ้งเด้อ แต่ทำเนาะ คนดำมันมืด
ตอนนี้อาหารพร้อมแล้วพี่น้อง
อยากมืดเนาะ
มาพี่น้องมากินข้าวนำกัน กินข้าวถ่าเจ้าสาวเนาะ ซ้ำๆ เพิ่นสมมัดสมมาแล้ว
ผู้ประสบเหตุ
เจ็บต้นคอ
เป็นอะไรก็
เจ็บต้นคอ
สะเทือนหยุดแล้ว
สิโอนแซวแหน่จักหน่อยพี่น้องเอ้ย เพราะว่าบ่ได้พ้อกันດົນเนาะ งานเพิ่นก็สิประมาณนี้แหละพี่น้อง บ่ได้จัดใหญ่เนาะ เพิ่นว่า ความเว้ากันก็สิหลายแหน่จักหน่อยเนาะ ภาษาคนบ่ได้พ้อกันหลายปีพี่น้องเอ้ย
พักน้อย เอ้า ขี่รถจักรไปซื้อ จะสิตาย ขับรถไถก็เพื่อสิฮอด ตอนไอ้สัตว์มาส่งก็อันนี้ ก็บ่ได้ซื้อนะ มันนั่นแหละมื้อนั้น
และแล้วกินไปได้สักพักหนึ่งก็มีเรื่องให้หัวอีกพี่น้องเอ้ย โอ้ยเนาะ จะแม่นได้มานำกันก็มาสร้างตำนานนำกันสองคน
90 โลเลย
เบิ่งหลักฐาน ตั้งหัก ดำมึงเบิ่งเอาเด้อ ดำเพื่อนมึงดำ
นะ เห็นพี่ตั้งเขาเจ้าหักอะไรมา
มันมาสร้างตำนานอยู่ในงานดองหมู่ เจ้าบ่าว เจ้าบ่าวแอนเจ้าสาว ได้ลูกผู้ละคน
ได้ผู้ละคนอีกสองลูก
ขนาดนั้น ขนาดฮักกันแล้วแต่งดองได้นี่เนาะ ได้มาแล้วผู้ละคน
ไปอยากนอนนะ
ทั้งนั้นอ้ายกับเอื้อย
เบิ่ง ข้อยสิไปเอาจอกก่อนเด้อนะ อายาย ไปเอาจอกก่อน
แล้วบ่หมู่เย็นบ่จอกบ่มา
หมู่บ่เย็นจักเทื่อ ข้อยสิไปเอาเอง
งานดองหมู่ข้อยนี่มีทั้งเรื่องให้เสี่ยง มีทั้งเรื่องให้หัวพี่น้องเอ้ย เสี่ยงตายไปตามเสาเฮือน <laughs> แล้วก็หมู่อีกผู้หนึ่งก็เฮ็ดขาตั้งเขาหักพี่น้องเอ้ย มาสร้างตำนานในงานดองหมู่เนาะ เอาล่ะพี่น้องเอ้ย ฮอดส่ำนี้ก็สาวไหมสิขอจบไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะ เอาไว้พบกันคลิปหน้าเนาะพี่น้องเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องสาวไหมแหน่เด้อพี่น้อง ขอบใจหลายๆ